Celerio น้องเล็กสุด สเปควัยรุ่น จากสำนักแต่งอินดี้บางหว้า Celerio มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,000 ซีซี 3 สูบ 68 แรงม้า อัตราการประหยัดน้ำมันในเมืองอยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อลิตร และอัตราการทดสอบนอกเมืองอยู่ที่โดยประมาณ 24-25 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนการดีไซน์และตกแต่งภายนอก ลูกค้าสามารถเลือกเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการ wrap สติกเกอร์ หรือทำสีทั้งคัน ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ รวมแม้กระทั่ง rack หลังคา ซึ่งเรามีล้อแม็กให้เลือกโดยประมาณ 20 ลายที่ลูกค้าสามารถ custom หรือเลือกออกแบบได้เองครับ
ภายในของน้อง Celerio นะครับ มาพร้อมพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้า สามารถปรับขึ้นลงได้ มาพร้อมเครื่องฟังวิทยุ CDM ลูกค้าท่านใดที่อยากเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ส่วนในเรื่องของเบาะนะครับ Celerio คันนี้จะมาพร้อมเป็นเบาะผ้าจากโรงงานเลย สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้ ซึ่งเรามีเบาะหนังหลายเกรด ไม่ว่าจะเป็นเกรด PVC เกรด Alcantara Nappa แถมยังมีสีให้เลือก หรือปักตัวอักษรได้นั่นเองครับสำนักแต่งอินดี้รับแต่งรถเก่ารถใหม่ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่แฟนเพจหรือ TikTok แล้วก็ Line แอดนะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ